สลัดเอาเร็วๆ
สลัด สะบัดสะบัดสะบัด
สะบัดสะบัดสะบัดมือ
สลัดสลัดสลัดอ่าชูมือขึ้น
สลัดสลัดอ่า ชูมือขึ้นสูงๆกำ
อืม กำ สูงสูงแบ
แบ
กำ
กำกำค่ะ
กำห่างๆกันไม่ต้องไปจับกันนิ้วตั้งกำ
กำกำไม่ต้องไปจับกันเออแบ
แบ กำ
กำแบ
แบ ตบตบตบ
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 ตบสูงสูงตบบน
ตบข้างบนนิวตันตบข้างบน
ตบบน เราจะนาดีๆตบบน สูงจะเป็นหงอยแง่หงอยแง่อ่าตบล่าง
ตบบน ตบล่างล่างอยู่ข้างไหนตบบนข้างบน
ตบบน ตบล่าง
ล่างตบล่าง
ตบบน ตบล่างอ่ากางแขน
กางแขนออก เออ
กางทีนี้กางไปข้างๆแขนตึง
ตึงตึงยืดออกตึงตึงอ่าตึงตึง
อ่าตึงตึง นิวตันเอาขึ้นทางหงายฝ่ามือ
นี่
หงายนิ้วตัน
นิวตันทำไมทำมือเป็นไมโครเลย
ออกอย่างนี้ ออกอย่างนี้
ยืดออกตึงตึงโลดอ่า
อ่า หงายหงายทีนี้หงายอ่ะคว่ำหงาย
ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น ความ หงาย
คว่ำหงายคว่ำอ่ะบิน
ความ หงาย ความไม่ต้องงอ
บินบิน
บินบินอะบิน
อ่ะบินขึ้นสูงสู
บินบินบินแล้วก็ตอมตอมตอมอะ
ง บินลงต่ำต่ำ บินยังไง บินยังไงอ่ะบินบินบินแล้วก็ตอมตอม
ไอ้บิน อันนั้นไม่ใช่ว่ายน้ำละอันนั้นบินต้องอย่างนี้ลูกบินต้องอย่างนี้
เออบินกลางแขนออกสุดๆ เอ
มันต้องพลิ้วหน่อยบิน
อ ขอมือให้แข็งแรงหน่อยแขนก็ยังไม่แข็งแรงเลย
บิน บินเอา
เราจะทำอะไรได้เนี่ย
เธอทำอย่างนี้บิน
ในเมื่อมือเราไม่แข็งแรง
บิน
เออ ใครที่มือแข็งแรงแล้วก็จะเขียนหนังสือได้ ระบายสีได้อ่าทำอะไรได้เยอะอย่างแต่ถ้ามือไม่แข็งแรงเหมือนตั้นอย่างเงี้ย จะจับได้ไหม ไม่ได้ อินเตอร์อย่างเงี้ย มือไม่แข็งแรงเลย อืม
กำกำกำแบแบแบ
วันนี้นะถ้ามือใครใครมือไม่แข็งแรงจะอดเล่นดินน้ำมัน
เอา
เออ คุณว่ามีดินน้ำมันมาด้วย รู้จักดินน้ำมันไหม
รู้จักแต่แต่มือหนูแข็งแข็งแรง
รู้จักครับ
จริงหรือเปล่า
เออหนูอยากเล่นละสิ หนูมือแข็งแรงอะ
อ่า คุณครูมีของเล่นใหม่ มีทั้งดินน้ำมัน มีทั้งกรรไกรมาตัดกระดาษด้วย เออ เนี่ยไข่กรรไกร
ไข่บ้าไก่ไข่บ้าไหมเอาสลับอยู่เรื่อยเลย
ไข่ผ้าใหม่ คุณครูก็ไม่ถูกกันสักที
กันไก่ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ
ห้า
ไข่กันไก่ไข่ผ้าไหมใช่ไหม
เออ
อะไรครูไม่ใช่มัน
ได้
มันสลับได้หมดแล้วแล้วแต่เราพูดใช่ไหมพูดอะไรเราก็ทำท่านั้น
เออ
ใช่ไหมตั้น
ใช่ไหมครับ ใช่ครับสิ ใช่ เหม็นไหมวันนี้เลิกเหม็นหรือยัง?